สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ย
เอาค่ะ
อ่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมลูก
เริ่มเริ่มอะไรนะครับ
ตื่นเต้นไหม
ไม่คุณจะตื่นหรือยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นสิครับตื่นเต้นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราทั้งเก้าคน
ใช่
ใช่เป็นคอนเสิร์ตของซีรีส์ครับเตรียมตัวพร้อมกันมาอย่างยาวนาน
ความพร้อมขนาดไหนกัน
พร้อมขนาดไหนล่ะครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อยให้เท่าไหร่
เกินร้อยแล้ว
เกิน
ด้วยครับเพราะว่าเกินร้อย
เป็นพันแล้วตอนนี้
เป็นพันเลยเหรอ
พร้อมเกิ
บอกเลยไม่พร้อมไม่ได้แล้ว
แค่ชื่อก็พร้อมแล้ว
ไม่
ดีมันเป็น part โชว์มียังไงบ้างวันนี้
part โชว์มีไม่ได้สิ spoil ไม่ได้
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าหลากหลายแล้วกันผมว่าครบรสบอกเลยว่าเตรียมกรามเตรียมร่างกายได้เลยว่า
เตรียมกราม
เตรียมกรามมีความสุขในขำขำ
อ๋อยิ้มจนเมื่อยปากเลยทีเดียว
ให้ spoil หน่อยว่าโชว์ให้ spoil หน่อยว่าโชว์ของแต่ละคน ถ้าให้พูดถึง feel ที่จะออกมาจะเป็นแบบไหนโชว์ของ
Feel good
อ่ะ
feel good very good
อ่ะ
สั้นมากเลย
ก็จะมีทั้ง feel good นะครับแต่ละคู่ก็จะเป็นแตกต่างกันไปนะ
อ่ามีหลากหลายอารมณ์
feel love feel love
อ่าฝั่งนี้เขาบอก feel love มีมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
สนุกครับ
อ่า
สนุกจนลืมตัว
fun
เออ
ฟัน
เอาเลย
ไม่อยากรู้สึกว่าฝั่งนู้นจะแบบเป็นเน้นสนุกอย่างเดียวเลยนะเรื่องของคอฝั่งนู้นนะเออ
เล่นสนุกมาก
สนุก
เหมือนที่ทุกคนมาอยู่ที่บ้านกับเพื่อนที่สนิท
เออ
เต้นด้วยกันสนุกไปด้วยกัน
เออพูดง่ายๆก็คือคอนเสิร์ตนี้คือครบรสแน่นอน
แน่นอน
ถูกต้องครับ
เออ
จะได้เห็นอะไรบ้างคะ
โอ้โห
จะได้เห็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของพวกเราด้วย
อุ้ย spoil
ไปแล้ว
คนนั้นก็คือ
เราเอง
เอาใช่
แขกรับเชิญมีความพิเศษขนาดไหนลองเล่าให้ฟังสิ
คนนี้เนี่ยจะมาร้องเพลงกับพวกเรา คนนี้เนี่ยเป็นนักร้องเอ้ย
อุ้ยเอาแล้ว
เอาที่ว่าแค่ฟังเสียงก็ขนลุกแล้ว
อ่าใช่ใช่
จะเป็นคนที่เราแบบคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้สิต้องลองดู
อาจจะเป็นอ่าพี่ผาขึ้นมาแล้ว
ฮะ
โอเคครับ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 เอาท่านดีกว่า
เอาใหม่อ่ะสามสองหนึ่ง
เมื่อกี้ไม่ได้พูด
เอาไปไม่ได้พูดนะครับ
อะอย่างที่บอกบอกว่าคือแบบเห็นว่าโหฟิตซ้อมกันหนักมากแล้วฟังหน่อยฟิตซ้อมกันมาขนาดไหน
โอ้เราซ้อมกันมาเกือบหลายเดือนมั้งเดือนเดือนกว่า
เดือนเดือน
สองสามเดือน
เกือบสามเดือนได้
ๆเราซ้อมอยู่ที่ตะแกรมมี่ใช่ตอนนั้นยังไม่เห็นวี่แววว่าจะ
บอกเขาทำไม
อ่า
ไม่เขาเรียกว่าอะไรตอนแรกๆ
ยังไม่
ยังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นภาพ
ใช่ว่าจะแบบรอดหรือเปล่า แต่ว่าพอมาวันนี้แล้ว
ก็
เป็นยังไงซิเจมีไนน์
มันก็ยังรอด เย่
รอดอะไรล่ะ
มันไม่ใช่แค่รอดแต่มันดีเลย
ได้
ดีเลย
วัน
ใช่ครับเมื่อวานลอง
เลย
run through ไปรอบหนึ่ง
เออบรรยากาศเป็นยังไงพอต้องขึ้นเวทีจริงอะ
คือความจริงพวกเรายังเขาเรียกว่าตอนแรกเราซ้อมที่ห้องซ้อมที่ตึกแกรมมี่ใช่ไหมพอมีมา run through ที่นี่เนาะก็แบบเข้าใจมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นว่า
Blocking ใดๆ
ว่า อะไรยังไงใช่ครับก็จะมีแรกๆก็จะมีตื่นเต้นกันบ้างเพราะว่าทุกคนก็อ่าเหมือนว่ายังมือใหม่กันอยู่ยังมือใหม่กันอยู่
บ้าง
ไอ้นี่พอซ้อมรวมกันใครผิด blocking มากที่สุด
โอ้โหไม่มีใครผิดเลยครับ
โอ้ย
ด้วยความพร้อมของพวกเราเนี่ยมัน มันไม่มีใครผิดเลย เพราะเราทำงานกันอย่างมืออาชีพมากๆครับ
แฟนคลับรอดูเลยนะเขารอจับผิดแล้ว
ตอนซ้อมอะตอนซ้อมไม่ผิดเลย
ไม่ผิดเลย
เราไปขึ้นเราผิดบนเวทีจริง
อ๋อ
ไม่ดีมั้ง
ไม่มี
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เพราะซ้อมเราไม่ผิดเวทีจริงเราคิดว่าเราน่าจะไม่ผิดกันแน่นอน
เต็มที่เต็มที่
แน่นอน
เต็มที่ครับ
เมื่อกี้เราบอกว่ามีหลาย part part ไหนที่เรากังวลมากที่สุด
โค้ชเป็นอะไรกับเจมีไนน์
ว่า
เป็นอะไร
เฮ้ยเจมีไนน์เขายิ้มอะไรไม่รู้เฮ้ย
ผมรับรู้ไปก่อน
อ่ะต่อต่อมันมีหลาย part part ไหนที่เรากังวลมากที่สุด
ไม่มีเพราะมัน perfect ทุกอย่าง
ไปทีละคู่ให้คู่ของเราก่อนขิงคู่อื่นดีกว่าว่า part เรามันพิเศษกว่าคู่อื่นยังไงบ้าง
อืม
เอางี้ฝั่งพี่อ่านก่อนพี่อ่านขิงหน่อยสิว่าโชว์ของพี่อ่านเป็นยังไงบ้าง
โชว์ของผมนะครับผมก็จะเป็น
เฮ้ยหล่อทำไมอ่ะ
เอ้าไม่ได้เหรอ
อ๋อได้ได้ได้
พี่อ่านขยับขยับ
มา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 
อ่าอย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 ่าทำอะไร
ของผมนะครับผมก็จะเป็น Feel Good นะครับผมเป็นสภานักเรียนที่ดีงามนะครับผมก็ไปดูด้วยนะครับ
เออ
เป็นอะไร
พร้อมนะคะ
ครับผมไม่รู้
เรียกคนเลย
ก็ สนุกมากครับ ใช้คำว่าสนุกมันไม่รู้จะบรรยายยังไงมันพูดออกมาไม่ได้ รอดูดีกว่า
part ของเราเป็น comedy เหรอ
อะไรนะครับ
part ของเราเป็น comedy เหรอ
เฮ้ยตลกอ่ะ
เน้นเน้นให้คนเออ entertain ให้คนสนุกไปกับเราครับผมอยู่กับเพื่อนดีกว่า อยู่กับผมมีความสุขแน่นอนครับ
อ่าวินนี่สตาร์ครับ
ครับของคู่ของพวกเรานะครับก็จะเป็นก็เป็น entertain แหละแต่ว่าก็จะมี
สนุกแน่นอนอ่ะ สนุกแน่นอนแล้วก็มีมีหลายรสอ่าอ่า
นี่ขิง
รสชาติ
ไม่รู้จะขิงอะไรครับ ก็เดี๋ยวรอ
มันดีอยู่แล้วอะครับไม่รู้จะพูดว้าวไปมาฟอน
มั่นใจต่อมาพี่มาร์คพี่มาร์ค
เอาอ๋อคือผมก็เป็นคู่
อ่า
เหมือนกันใช่ไหมไม่รู้เลยว่าต้องร้องด้วยกัน
ถ้าเมื่อกี้สตางค์บอกว่าเขาดีอยู่แล้วเราต้องดีกว่า
ไม่คือในนี้ไม่รู้ว่ามีคู่หรือเปล่าถ้าผมพูดไปแสดงว่ามีคู่ไง
เฉลยดิ
มันไม่รู้ว่ามีโชว์คู่หรือเปล่า อาจจะเป็นโชว์คู่ที่ฟอร์ดร้องอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ผมอาจจะนั่งรถไปร้องอยู่ที่ราชมัง
ใดๆอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่ามันอิ่มเอมแล้วกัน ผม spoil ว่ามันอิ่มเอม
ไอเมมไอเมมไอเมมก็เดี๋ยวผมก็ไปแจมแจมทุกคู่แหละก็ไปแจมแจมทุกคนเพราะผมตัวทิวสนเนี่ยเขาเป็นเป็นทุกอย่างให้อยู่แล้วผมก็เป็นทุกอย่างทุกคนก็ไม่ได้แบบกับ
อืม
น้องคนเดียวก็ทุกคน
แต่แต่เขินอีกแล้วนะเอาขอโทษขอโทษทำไมเราพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วอ่ะ
หูแดงเปลี่ยนได้เลยไหมฮะ
อ่ะเอา
อันกัปตันก่อนค่ะ
ตันกับตันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยของผมก็จะเป็นความสนุกแบบม่วนๆแบบคมๆอ่ะ
แบบไหนนะ
คมแบบคมแบบไหนคมแบบไหนคมแบบคมแบบนี้นะครับโคตรคมเอาเป็นว่าคุ้มแน่นอนครับ
ท่านี้มันน่าจะ
ท่านี้เครดิตวินนี่นะครับครับผม
อยากดู original ทำไหมครับ
original เอ้ย
ให้หน่อยเดียวหน่อยเดียว
เฮ้ยเอาเอาเอาแบบสดๆขอที่คุณทำให้
เอาแต่ว่าคุณช่วยผม
ได้เลยเดี๋ยวมาสามสองหนึ่งโคตร
อาเจมโฟสเจมโฟสเจมโฟส
ครับ บอกเลยคำเดียวว่าเขินให้หน่อย
ครับแป๊บนึงนะมันคำเดียวยังไง
มาสามคำนะเมื่อกี้
หนึ่งประโยค
ประโยคเดียวประโยคเดียว
ประโยคเดียว
อ่ะหนึ่งประโยคเขินให้หน่อย
เขินให้หน่อย
ใช่เพลงออกแล้วนะครับไปฟังกันได้ที่ยูทูบ
เขาให้ฝากเขาให้ฝากให้ฝาก
งานนี้งานนี้
ใช่ไงงานนี้เนี่ยจะมีเพลงเขินให้หน่อยด้วยถ้าเพลงที่ออกไปก็จะมาโชว์
บอกเฉลยเลยเหรอ
อ้าว
โอเคจบ
แล้วเราเราได้ซ้อมมาหรือเปล่า
ไม่เป็นไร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 
สามสองหนึ่งเริ่มใหม่
โอเค
ให้ให้ spoil โชว์คู่
ไม่มีเพลงเขินให้หน่อยเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้หยอกเล่น
หยอกเล่น
อ่ะให้ขิงให้ขิงว่าโชว์ของเรา
มีมีอะไรจะมาขิงแบบคู่อื่นไหมว่าคู่เรามีอะไรเด่นกว่าคนอื่น
มีอะไรจะขิงเหรอเราเนี่ยเต้นดีที่สุด
เราเต้นดีที่สุด
บรรดา
ในบรรดาแดนเซอร์เต้นดีกว่าแดนเซอร์
อุ้ยโอ้โหคนกูทั้งนั้นเลย
ไปนิดนึงนะ
เขาทุกคนสอนเราไปหมดเลยนะ
ปวดหัวกับเราอยู่เนี่ยไม่ไม่แต่ว่าโชว์เรามีความพิเศษหลายอย่างครับมีเอ่อแต่ละเพลงก็จะมีรสชาติของแต่ละเพลง
มีทั้งซึ้งแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
เศร้าๆก็อาจจะมี
จอยๆก็มี
จอยก็มีเฮ้ยมีกวนๆมีหมดทุกรส
มีหมดเลย
ครบทุกรสทุกคู่ทุกรสชาติ
ใช่
ครับผม
อยู่ดีๆแบบเอ่อคนดูกำลังดูเพลงนี้อยู่แบบกำลัง happy อยู่ เพลงหน้ามาร้องไห้แล้วอ่าเพลงต่อไปขำเพลงต่อไปก็กลับบ้านเลย
ก็คือ
เพลงรักเรามีไหม
เออสามเพลง
เพลงรักมีไหม
อะไรนะครับ
เพลงรักมีไหม
ไม่ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีเพลงรักเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สิ
ไม่รู้ไม่รู้อ๋อก็บอกไม่ให้ spoil อ่ะ
ต้องตอบยังไงให้ไม่มีดูเหมือนมีอ่ะคือต้องทำยังไงเดี๋ยว
ไม่ก่อนก่อนเราจะมาเขินเราต้องมีรักก่อนไง
อ๋อ
เอาเอาก็พี่กูมา
ไม่แบบจริงๆรู้ป่าวว่าแบบการมีคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นหนึ่งความฝันของใครหลายๆคนในที่นี้เหมือนกัน
อ๋อ
วันนี้วันนี้มันมีจริง ๆ แล้วอ่ะมันรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ดีใจมากๆ ใช่ใช่ครับ ตั้งแต่ซีรีส์ on ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะได้รับความรักเยอะขนาดนี้ มีแบบกระแสตอบรับเยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ก็ทำให้พวกเราได้มาเล่นคอนเสิร์ต
เจอกันครั้งนี้นะ
ใช่ได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองครับ แล้วก็บัตรโซเอาทั้งสองรอบเลยกราบขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับแบบคุณจ้า
เห็นเห็นบอกเมื่อกี้บอกฟิตซ้อมกันหนักมาก มีอาการป่วยไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหใครป่วยไม่มี
ระยะทางระยะทาง
ไม่มีใครป่วยแล้ว
ใครป่วย
ไม่มีอะไร
ตอนนี้เรามีกัน
ตอนนี้ไปเข้าโรงพยาบาลเลย
คอนเทนต์ครับเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆครับ
ไม่มีใครใครป่วยไม่มี
ไม่มีใครป่วยทุกคนแข็งแรงครับซ้อมครบทุกวัน
เจมิน เจมีไนน์หายแล้วใช่ไหมลูก
หายแล้ว
ผมไม่ได้ป่วย
อ่ะป่วยก็ยอมรับ
เออดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
แล้วพร้อมมาก
ทุกคนบอกเลยรอ energy เต็มคาราเบลกันวันนี้ได้เลยครับแก
แต่ทุกคนวันนี้ยังไม่มีใครป่วยเป็นอะไรนะคะ
วันนี้ทุกคน
ไม่มีแน่นอน
คุณยังเหลือพรุ่งนี้อีกรอบนะ
สองวันนะ
คุยเย่กันไปหมดแล้ว
ตอนนี้
สบายมากครับ
สบายแล้ว
จริงๆเราซ้อมกันเนี่ยเผื่อ ถ้า week หน้ามีก็ยังไหว
เฮ้ย
จริงๆเราซ้อมเผื่อขนาดนั้นแล้ว แต่ว่า
โชว์ต่ออาทิตย์หน้าก็ได้
สมมติสมมติว่ามีสมมติว่ามีก็คือเรายังไหว แต่คือสองวันคือเราไหวแน่นอนอยู่แล้วไง
ไหวอยู่แล้ว
ถูกไหมล่ะ
แต่ว่าคือมาร์คพร้อมมากถ้าแบบเล่นเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ได้
เต้นสะบัดเลย
เลยคนนี้สบาย
โอเคฝากแล้วกันค่ะ
อ่ะฝากหน่อย
แฟนๆฝาก
แฟน
ที่ดู
แฟนๆที่
ดู
ดูวันนี้อ่าดูวันนี้และพรุ่งนี้อ่า
ครับผมก็เอาอาคือคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมีสองวันเนาะวันที่ สิบแปด แล้ว สิบเก้า นะครับก็ตอนนี้ก็บัตรโซเอาแล้วนะถ้าใครใครเขาเรียกว่าอะไรบัตรโซเอาไปแล้วอยากดูนะครับก็จะมีแบบช่องทาง live streaming นะครับใช่ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major นะครับถึง สี่โมงเย็นเลยนะครับผมโชว์โชว์ไปแล้วหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
ก็ยังซื้อได้
ก็ยังซื้อได้อ่า
อ่าเจมีไนน์ฝาก inter fan หน่อย
แฟน
อ๋อ
เตรียมรับ
ภาษาอังกฤษ
เตรียมรับแรงแท้เอ้าฮัลโหลอันยอง Bonjour 你好เออ
เออ
ฮัลโหลเอ่อเอ่อเอ่ออะไรนะฝากเรื่องอะไรนะ
ขอบคุณ
อ่าใช่โอเค
ขอบคุณใด
Hello guys.
อ่าเจมส์ครับอย่าเพิ่งครับเคลียร์มาหน่อยพี่โฟร์ขึ้นมาก่อน
อ๋อเชิญเลยครับ
เชิญครับ
Hello, Interfans. Uh, we're going to have a concert today and tomorrow. We're hoping to see you guys soon. And if you can't come to the concert or if you uh, are abroad, you can buy a ticket, live streaming ticket from Thai Ticket Major about four p m until four p m.
ๆ Till four
Yeah, so we're hoping to see you guys on stage and we're having a lot of fun. Yay!
เย้
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ